นี่ของมาใส่ต้มเป็ดเฮา มาแต่เวียงจันทน์หัวตามแซ่บอยู่ดอก <laughs>
นี่นะนี่
ฮะ
ได้เก็บท้อง
สบายดี
แม่ไปมาให้มี
สมุกกำลังสิลงโรงเรียน ส่วนแตงโมก็สิไปอ้าวปื้มคือใส่ในโม่
สบายดี
ปื้มคือใส่กระตารถคือบ่ใส่ธง
ไปทองมันเชื่อไม่ได้
เต็ม ธงหน่อย ไปกินข้าวอยู่ภูเป้ามื้อนี้นะ
อืมกินข้าวอยู่ ดื่มที่ข้าว
<laughs> นาน อันนี้ติบข้าวเออใส่บ่อรถ ไปเฮียนถือติบข้าวไปนำ เนี่ยเครื่องพอได้นะพอลืม อืม ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับส้ม มื้อนี้เฮาสิไปไห้ได้มื้อนี้ไปเสียหญ้าไห้ ส่วนแตงโมกับหมุกพากันลงโรงเรียนมื้อนี้ มีคนไปสอยหลายคนอยู่มื้อนี้ อันกินมื้อนี้ก็สิเอาเป็ดไปกินเป็ดตัวหนึ่ง อันนี้ดินบล็อกสิไปใส่สายระบายอยู่ภาย มื้อนี้ อืม นี่นะไปเฮ็ดตาเป็ดกินมื้อนี้ มื้อนี้คนสิไปซอยกะห้าหกคนนี่แหละ นี่แวะเติมน้ำมันกันนะ นี่คนงานเขากะ คนสองสี่ หกเจ็ดคน
นี่บ่ง่ายนะ
ทางมองนี่ยากสุด ไปทางได้บัดนี้ มีแต่บอลยังยาก โอ้ยลงแล้ว ลงอืม ทางมันยาก <laughs> ลงก่อน
โอ้ถือแม่อันนี้นะมึงเองไหน เออ เออลงนี่ก็ได้
แล้วก็ผ่านมาได้นะมองยากนี่ มันเป็นคุ้มเลิกแล้วแถวนี้นะ คนงานยางมาตามหลัง มาฮอดตามบัดนี้
ว่ากัดอบตเป็นน้ำอูเนี่ย
นี่มาเสียหญ้าแค่แคมเที่ยงนี่ก่อน
ทางที่เดือดทางเด้อ ทางนี่แหละมันยังไม่หกไปเลย
เฮ้ยชูเลิกเอาก็ได้
เออแม่แต่ทางตรงนี้จะใครแน่
อันเตงตัวนั้นนั่น ไอ้ฮีลงแม่ให้น้ำกิน
ทำเกิบเพิ่มไม่ลืนเพิ่มเอาที่แม่เพิ่มเธอลงดีน่ะเน่
ไม่เลิกชา
อันงามก็มู่แหละ
โอ้ยกระเป๋างามฉันหนอกดมอลืมเบิ่ง
ไม่กินเป็ดถือละ
ขี้เป็ดปะกดมอไปเปะล่ะ
อ่ะมาเสียหญ้ามื้อนี้ก็ มีสาวมาแต่เวียงจันทน์ผู้หนึ่ง <laughs> ตาเพชร ปัญหาก็มาแต่เวียงจันทน์ผู้ได้ไร
สาวิจัด
มาตัวเองแล้วมันไปเสียหญ้าเนาะ
<laughs> อืม โก้ น้ำกินอันนี้
โอ้ยแปะใหญ่
มันก็กระดูกกระโดด
งัดไปเลยนายฉลามมาไหม นายฉลามมันมีต้นนี้ไปเลย เป็นไอ้ครั้งครั้งเราดิเป๊ะนี่
ทางน้องเสือเด็กทาง
ฟ้าเด็ก
โอ้ฟ้าคุณน้อย
ฟ้าไม่โง่
ที่เริ่มพานั้นได้ใช่ไหม
เอาอยู่
พา
เอาไปเข็นลงนะ
ไม่มา
นี่ห้าหลังคือ
ดังไฟก่อน
ที่เดือดตื่นใช่ไหม
นั่นนะพอ
ดังไฟนี่ก็ยากเท่าไหร่พื้นเปียก
นี่ล่ะตูไปมาให้โอ๊ตถึงปี จะล้างน้ำเฮา
น้ำก่อน
เฮาไปได้ เฮา
มันนี้แหละแต่ละลายเด็กผู้เดียว
มันค่อยแล้วมันแห้งน่ะ
นั่นน่ะอีกโมนมันยังน้อยนะ เอาจนผู้พลายชินเนอะ ญาติเลยก็ญาติ เลยก็ญาติ
ยกมันที่เมื่อกี้
ทางเฮ้ยเต็งแน่เกียเต็งเฮ้ยเต็งผู้เชื่ออยู่
เลยกว่าเลยกว่
แล้ววันนี้เฮาข้างหม้อต้มน้ำลวกเป็ดนะ เป็ดสิต้มมื้อนี้ต้มเป็ดกิน
มันมันถือนี่ห้าวนะฝาเท่าไรจุย
แล้วนะแถวนี้
คนเป็นยาวคมขืนเว้าไม่ได้
เป็ดก็สิคั่วจังหน่อยทาน้ำร้อนก่อน นี่หอย
มันที่จักไปถามก่อน
ค้างเลยเก็บเอาน้ำ สวนมาต้นนี่ปลามันต้นนี่
เอ๊ะครับไปสิลูก ลงไปน้ำแม่
ไหล
มันบกไปเลยแม่มันก็มาแม่มันก็มา
แม่นะบอก
อืมฉันปักเพลงก็
เขาเขาไปเสียหญ้าส่วนเฮามาเห็ดกินถาเขานะ แต่แล้วเขาจะเอาขึ้นไปคั่วนะบัดนี้ ไปฝักแล้วก็ต้ม อึ๊บ
ขึ้นมาหมอ
นะคั่ว บีมัน โอ้แตกเลย แล้วก็แล้วนะคั่วเป็ด ส่วนอันนี้สปีกนะหัวทาบี อันนี้คั่วให้มันสุกแล้วจังต้ม ทาบีนี่มีหัวกับตีนมัน มีเป็ด แล้วนะหนีบหัวกับ อันนี้ไตมัน เสียลงไปปิ้งมานี่ อันนี้แม่แตงโมเอาลงมาขัว ขัวสุกแล้วจะเอาน้ำใส่แล้วก็ต้มเลยนะ อ่าเริ่มอันนั้นแหละ โอ้หมดแห้งละ โอ้หมดแล้วนะ ไอ้ของมาใส่ต้มเป็ดเฮา อ๋อสุกละ นี่จะต้มให้มันเปื่อยๆจักหน่อยนะ จังเอิญเข้าขึ้นมากินข้าว โอ้ จักหน่อยถ้าต้มเป็ดสุกจังเอิญเขาขึ้นมากินข้าวนะเที่ยงพักเที่ยง และ คือเฮาจ้างคนงานนี่ก็ มื้อหนึ่งห้าสิบพันกีบ ห้าสิบพันกีบก็ตกอยู่ประมาณ ร้อยบาท ประมาณร้อยบาทนี่แหละ แล้วก็สุกนะมันนี่ จะหน่อยกินข้าวแล้วก็ยังมี จะหน่อยกินข้าวแล้วก็ยังมีข้าวปุ้นอีกได้นี่ ลวกข้าวปุ้นต่อแต่ก็ตำมะฮุงนำ เลี้ยงคนงาน โอ้เสียงคนงานกำลังทางป่าอยู่ข้างในผู้ใด ไปหิวข้าวบ่
โอ้ดีนพะวง
ไปขึ้นกินข้าวไป ท่านจะข้าวบ่ปานเลิกก็กินข้าวแล้วก็กินน้ำแล้วก็บ่กินข้าว <laughs> ตักเลยเฮ้ย
ตักแล้วดี คุณครู
ตักแล้วมีแต่คนงานขึ้นมากอะจังสิได้กินข้าว ปีกหัวท่าบี้เถอะ หายไปล่ะ <laughs> นะคนงานเฮากำลังขึ้นมา
นี่ล่ะโอ้ยว้าวอะไรกับมีทางนี่จะทางทำได้หลายก็นี่ อันนี้เนี่ยเขาอยู่ว่าอยู่บนเลย
นี่แต่ปีแล้วเนี่ยนะ
นี่
นั่นคือแค่เฮ้ย
เงาเก่า
เทวสามพัน
น้ำกินบอกน้ำที่ว่าน้ำกิน
เฮ้ย ไม่จะฟาดฟาดได้
ปึ๊ดเอาเอาแพร่มาเนี่ยอยู่ทางทีนี่นะ
มาได้ทางนี้ลงมือเลยได้
มานี่ มา
มีเยอะกินข้าวแล้วนะ
เยอะเยอะเออว่าวเสียบว่าวเสียบอลบ่อยากบ่อยากกินข้าวหัก ลงมือก่อนหมู่
ข้าเมานี่ทั้งหมด
มันมามา
นี่น้ำกินนี่ดู
น้ำกินอยู่ตลางได้
บีบขึ้นในเด้อเฮ้ย
ยีบขึ้นมาทางตุ๊กเลย
โย่จ่าย
กินข้าวบัดนี้
น้องช่องมันเป็นเลือดเต็มช่อง
เอาโบ่งอยู่
พามันนั่งไม่ได้มันยากครับมาละ
คุณน่าจะอิ่มเลยหันหลังใส่ละ
เอารอบจองเด้อบัดนี้
นะหลายคนถามหาสาวเห็ดกับมาละเพิ่นมาแต่เวียงจันทน์ กินต้มเป็ดอันนี้ ข้าวกินน้ำแล้วนะพากันนอนบัดนี้
ไป
ส่วนผู้นี้จะสิตำมะฮุงว่าบัดนี้
ตามมาหุกเอาไปย่างก่อน เจ้ากระปูนั่นเนาะมือย่างเข้าไป
จะล้างหม้อ ต้มลวกข้าวปุ้นบัดนี้ต้มน้ำลวกข้าวปุ้น คนตำมะฮุงกับผู้มาแต่เวียงจันทน์ผู้ตำแซ่บอยู่เนาะ <laughs> น่าดินบล็อกจังหน่อยจังสิเอาไปใส่สารบายอยู่พายอยู่ไฮนะ ปะอยู่รถ
มาดูโปดมาแกะดู
ตำมะฮุงบัดนี้
เป้าสู้เป้าสู้ฉันบอก
อันนี้เอาอันมากระทินมา มาใส่ตับตำมะฮุงบ่
น้ำแห้งเลยมีจอก จอกก็มีอยู่นะ
น่ะจอก
ถูก
แล้วก็มี ข้าวปุ้นน้ำ
น้ำ
ผักบงพร้อม
มีโง่ได้อยู่พีพันเตนะ
โง่ยอยู่พี่
โง่นะ
โง่ยกับเพื่อดู
ตามเข้ากันเลยบ่มากระทินกะ
อืมบอกห้าสีขึ้นไม่ได้ไปว่า
บ่ถ้าพกมันนอน
สีมันจะเชื่อโง่ยแต่ชื่อ
ไว้
น้ำอ้าวอยู่
หัวดินไผ่มันได้
โคตรเจ็บว่ะ
แซ่บพอดี
แต่พวกกับย่านเขาอี
ตำมะฮุงกับพอดีเต็มโคก
กินเม็ด
เอา
โคกบักใหญ่
มันก็กินหมด
แล้วเลยเขา
เตรียมพอดีกันแล้วบอก ต้มกับเจอแล้วล่ะ
ไปพ่อบัดนี้
รถ
โอ้ย ดูดิ
เยอะนี่ดิ มันคกมือนี่เพ
เนื้อทาอยู่
นี่แต่
ตำมะฮุงกับมีแต่มะกะทินทั้งหลาย
มาน้ำตาลนี่
มา
มาบัดนี้ กินตำมะฮุงบัดนี้ มาได้นี่กินข้าวบัดนี้กินสม
มาไปมาแล้วพูด
จะ
แล้วบอก ก็จะนั้นบ่
นั่นหลุดโบ
อืมปุ่นกะ
จงถ้วยหนึ่ง เอาลองถ้วยหนึ่ง
เสื้อผักบงนะ
นี่
แห่เฮาอยู่ตลาด โอ้ยแห่
เอา
อยู่ตลาดแห่
กับ
ไปเพชรนะพวกเรา
นางพี่นางเฮากองพี่
อืม
เฮากองก็เฮาเอามา
หลายเดี๋ยวเขาพูดเนื้อนะ
อืมขอบคุณลายผลละ
นายพวกตัวแก้ม
มีทหารอยู่จองอยู่
ลงมัน
สะเพดสะเพดลักอายบกล้ากิน
ไม่ขายเลยลายทำไง อาหารก็กิน
นะกินเขากินน้ำแล้ว กินสมแล้วก็พากันลง ทางป่าต่อบัดนี้
เมื่อเดี๋ยวนี้ป่ะเจ้าน่ะ
อืม ส่วนขอยจะเอาดินบล็อกไว้ใส่ทรายระบายอยู่ให้นะถาเขาอยู่พูนะ เอาเครื่องคองเมื่อไว้ถาเขาอยู่พูให้เขายางเมื่อทางหลัง นี่เอาดินบล็อกเนี่ยไปใส่ทรายระบายอ่ะแล้วบัดนี้ข้อยก็ได้มาหอดไห้นี่นะ สีมาถาเขาอยู่นี่แมลงเขายางมา จะเอาดินบล็อกนี่ลงไปอัดทรายระบาย นะดินบล็อกเขาจะเอาลงไป อัดหมองระบายนะหมองน้ำไหล เอาใหม่มันไหลแห้งบัดนี้ บ่อนที่มันอะนะ นี่นะเอาปะนั่นนี่เลยน้ำมันไหลหลอดพื้น เราจะเอาดินบล็อกนี่ไปใส่ทางหลังพู อึ๊บ มีปลาพร้อมได้ เมื่อใดนี่เห็นปลา นี่นะมาตันไว้อันนี้ก่อน แต่ดินบล็อกเนี่ยเอามาน้อยโพด สิบก่อนหนึ่งบ่พอ มาจากตันให้มันสูงไปแล้วแหละ ให้น้ำแห้งแล้วจะเอาปูนลาด เอาปูนลาดให้มัน ติดเลย ก่อไว้แบบนี้เลย เถอะนาจะเอามาเติมอีก นะมันเป็นบ่พอแถวนี้ก็ น้ำมันล้นอยู่พี่ น้ำว่าจะเฮ็ดขึ้นสูงๆแล้วให้น้ำมันตึงอยู่พู มันจังนี่ปลา มันจังสิบ่ไหลแห้งอยู่นี่ ปลาลงเลยเลยนี่ แล้วแล้วก็คอยสิทาเขาอยู่นี่นะบัดนี้ และคลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ ขอมกขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่